เขียนจดหมายหากัน
ปานมาเป็นตะซึ้งแท้
บ่ซึ้งจักเม็ด
เอาจังไหนจังว่าบ่ซึ้ง
ผู้สาวบ่ตั้งใจเรียนให้ได้บ่เขียนในห้องเขียนจดหมายกับบ่ถือ
เขียนจังบ่ถึกย้อนบ่ตั้งใจเรียน
แม่น
เขียนว่าจังไหนครับ
เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
ครับ
ถึงผีที่รกพะนะ
โอ้ยถึงพี่ที่รัก
อารักนะไม่หันบ่ใส่ให้กูเนาะ
โอ้
รู้สึกดีใจมาก
ครับ
น้องได้รับจมของพี่แล้ว
เดี๋ยวไอ้ไม่หยังขับจม
จอมอบ่ใช่จุดกลางให้ รู้สึกดีใจมาก
ครับ
ฉบับนี้น้องได้ฝากเสือลายไม้พี่สองโตว
เดี๋ยวไม่ยังครับเสือลาย
โอ้ยเสื้อลายก็ได้เสือลายสองตัว
โอ้เสื้อลาย
น้องอยากให้พี่ลองสวมเสือดูไหมล่ะ
ลองสวมเสื้อดู
แต่เราไม่คิดว่าถึง ถึงยังไงก็เล่นแต่
แล้วแต่
ก็ยังว่าไม่คิดว่าถึง น้องยังได้ฝากรูถ่ายไม้พี่สองรูไปแล้ว
รูปถ่าย
แต่เราไม่คิดว่าถึง รูหนึ่งคือรูยืดอีกรูหนึ่งคือรูเยิ้มไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ไม่หยังครับรูยืดรูเยิ้มนั่น
โอ้ยรูปยืนกับรูปยิ้ม
โอ้ยผมเราคิดไปไกลไป
ยังมีอีกรูเล็กๆกำลังให้ช้างขยายอยู่ปะ
ไอ้ช่างขยาย
ก็ยังว่าไม่เชื่อว่า ถึงยังไงก็เล่นเต็ม
แล้วแต่
ก็ยังว่าไม่เชื่อว่า เดือนพฤศจิกาคมนี้ปะ
พฤศจิกายน
ก็ยังว่าไม่เชื่อว่า เชิญพี่มาบุญกะทิบ้านน้องปะ
บุญกฐิน
ก็ยังว่าไม่เชื่อว่า พี่จะมาหรือไม่มาก็ตายปะ
ก็ตาม
ก็ยังว่าไม่เชื่อว่า สุดท้ายนี้รักผีที่สุดในโลงปะ
รักพี่ที่สุดในโลก
ก็ยังว่าไม่เชื่อว่า ยังมีปอลอยเลย
ปอล่อเนี่ยไม่ยังครับ
ไปละ
โอ้ย ปอล่อเนี่ยเป็นคำลงท้ายจดหมายย่อมาจากปัจฉิมลิขิต
ประโยคสุดท้าย
แมน